ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่สถิตอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพอรินะคะดาววันนี้นะคะก็ร้อยเรียงได้เรียกว่าเจ็ดราศีนะคะแล้วก็ลัคนาราศีสิงห์นะก็เป็นแปดราศีอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าดาวร้อยเรียงเขาเรียกว่าดาวดาว
จันเสี้ยวจันตรี
จันเสี้ยว จันตรีนะคะเรียกว่าเจ็ดราศีมีดาวรายระดับลักเกาะหลังเรียกขับพลหารเกาะกลางเรียกคุมทัพเข้าต่อต้านแอร์เกาะหน้านำทหารโหข้องจริงชัยนะคะเรียกว่าดาวไม่มาตรฐานดีวันนี้
ใช่ค่ะ
เด็กที่เกิดวันนี้ก็จะดีมากอาจารย์
ดีมากนะคะ
โอ้นะคะเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังดาวเสาร์นี่แหละอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์ได้พูดไปแล้วว่าดาวพระเสาร์ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ
ค่ะ เน้นในเรื่องสุขภาพนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวดาวพระเสาร์เนี่ยจะไปเล็งลัคนานะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ท่านจะแก้ปัญหามากเป็นพิเศษ มีหลายๆเรื่องที่ต้องแก้ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ขณะนี้ค่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรพักถอยหลังอยู่
ค่ะ
นะคะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคดีไปหน่อยนึง
ค่ะ
เนื่องจากอริเนี่ยโคจรพักถอยหลังเนี่ยก็เหมือนกับอ่อนแรง
ค่ะ
นะคะ แต่สิ่งที่ต้องเจอก็คืออาจจะต้องกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆนะคะแต่ว่าพลังของดาวร้ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าไม่คืบหน้า
อ่าเรียกว่าโดนกักเก็บ
โดนกักเก็บเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระเสาร์โคจรเดินหน้าก็มาลุยกันใหม่
ค่ะ
นะคะ
ก็ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจค่ะ
เออนะคะมีทั้งดีแล้วก็มีที่ต้องระมัดระวัง
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็ระมัดระวังแล้วก็จะไม่เกิดนะคะหนักกลายเป็นเบาเบาแล้วก็อาจจะไม่เกิดเลยแต่ถ้าประมาทนี่เกิดแน่นอนนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ดวงดาวนี่จะไม่โกหก
ค่ะ
ดวงดาวจะให้ผลอย่าง
ไม่โกหกจริงๆนะคะ
เอออย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะเราไปต่อที่ดาวพระราหูนะคะทายมัวทายเมาทายพระราหูพระราหูเป็นเจ้าเรือนปัตตนิภพที่เจ็ดนะคะแล้วก็โคจรไปสถิตที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพสุภะยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ปัตตนิไปสุภะ
ค่ะ
ปัตตนิในเรื่องคู่หุ้นส่วนคู่ค้า คู่สัญญา คู่ครอง คู่ร่วมงาน
ค่ะ
นะคะ โคจรไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย สิงห์เนี่ยเรียกว่าดีขึ้น
ค่ะ
นะคะ ในเรื่องคู่ค้า คู่ครอง คู่สัญญานะคะ ท่านที่ทำการค้า ท่านก็จะได้ลูกค้าที่มีกำลังซื้อหรือเป็นคนที่มีอิทธิพลนะคะเป็นคนมีฐานะนะคะ
ค่ะ
เข้ามาอุดหนุนท่านนะคะ ดีขึ้นนะคะ หรือคู่ครองของท่านนะคะ ก็จะมีเรียกว่าฐานะที่ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
นะคะ เนื่องจากพระราหูมีกำลังในราศีธาตุไฟนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นดาวยงยศด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ท่านอาจจะได้คนมียศมีตำแหน่ง ได้บุคคลที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ มาอุดหนุนสนับสนุนส่งเสริมท่านนะคะ อยู่ในภพสุภะ สุภะเนี่ยเรียกว่ามาจากที่ไกล
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศถือว่าให้คุณแล้วก็ดีนะทำงานเกี่ยวกับวงการพระราหูนะคะ
ค่ะ
แสงสีเงา เอ่อ เรียกว่าออนไลน์อินเทอร์เน็ตนะคะ งานที่แปลกๆนะคะ
ค่ะ
ได้หมดเลย
ค่ะ
นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ร่วมหุ้นนะคะ ลงทุนกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนนะคะ ถือว่าให้คุณแต่ก็ยังต้องระวังการลงทุนหนักๆ การลงทุนใหญ่ๆ ยังไม่ดี เนื่องจากปุตตะยังอยู่มรณะ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นจะร่วมทำอะไรนะคะ ไม่ควรที่จะควักเงินทุนเยอะแต่เรียกว่าร่วมลงไอเดีย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ หรือได้คู่หุ้นส่วนใหม่ๆ ให้คนอื่นเป็นผู้ลงทุนแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนลงแรงเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงนี้ก็จะถือว่าดีค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ เรียกว่าเราลงแรงเรื่องความคิด
ใช่ค่ะ
เรื่องไอเดีย เรื่องต่างๆ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ลงเงิน
ไม่ลงเงินเพราะว่าปุตตะเรายังอยู่
เออ เออเออ
มรณะนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ลงเงินแต่ลงแรง ใช้ความคิด
ให้คู่หุ้นส่วนนั่นแหละนะคะ
อ่า
ที่เป็นผู้ที่มีกำลังทรัพย์
ให้คำปรึกษา ค่ะ
นะคะ
อ่า
ให้มาลง เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ออกหน้า
ลงทุน
ใช่ค่ะ
อ่าลงทุนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำเกี่ยวกับบันเทิงก็จะดีช่วงนี้นะคะอ่า
บันเทิงแสงสีเงาออนไลน์ต่างๆนะคะธุรกิจกลางคืน
อ่าจะดีแต่ถูกโฉลก อ่า
นะคะ หรือเกี่ยวกับ เอ่อ
แสงสีเสียง
สมุนไพรที่
อ่า
เพิ่งเปิดตัวไป
อ่า แพทย์แผนไทยอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเออ
นะคะ อ่าใช่ค่ะ
นะคะ นี่คือ อ่า ดาวพระราหูนะคะ แล้วก็สำหรับชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ท่านอาจจะต้องทำเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยนี่ก็จะดีอาจารย์ตอนนี้ดาวพฤหัส
ค่ะ อยู่มรณะ
เอ่อ มรณะเนี่ยแพทย์แผนไทยหรือว่าทำเกี่ยวกับ อ่า สมุนไพร
ค่ะ
หรือว่าโหราศาสตร์เนี่ยจะถูกโฉลกมาก
โหราศาสตร์นะคะค่ะ
ถ้าเรียนโหราศาสตร์ช่วงนี้จะดีมากเลย
ค่ะ หรือทำเกี่ยวกับวัดซ่อมแซมวัด
ค่ะ
นะคะปรับปรุงนะคะ
เออ ค่ะ
งานเกี่ยวกับก่อสร้างที่ดินนะคะ
ศาสนา
เกี่ยวกับศาสนาที่ไกลๆ
อ่า ค่ะ
นะ ตรงนี้ก็ให้ผลดีนะคะ
อ่าไปวิปัสสนาก็จะดีมาก
อ่าใช่ค่ะ
นะคะอ่า นี่อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี อิทธิพลของดาวพระราหู เราไปตอนที่ดาวพระมฤตยูอาจารย์
ค่ะ
ทายภัยอาเพศทายมฤตยู มฤตยูตอนนี้โคจรร่วมกับดาวพระราหูที่ราศีเมษ เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ เอ่อ ดาวมฤตยูนะคะ อยู่ที่ภพสุภะของคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิ่งที่ท่านได้เจอเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตครรลองชีวิตเนื่องจากภพสุภะเนี่ยเรียกว่าครรลองชีวิตวิถีชีวิตนะคะ
ค่ะ
บางท่านก็มีการย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่อีกไม่นานแล้วดาวมฤตยูจะโคจรเข้าที่ราศีพฤษภในภพกัมมะ
ค่ะ
อีกไม่กี่วันแล้วค่ะ ในวันที่
อีก
เจ็ดกรกฎาคมใช่ค่ะ
อีกห้าวัน
สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในภพกรรมะของคนลัคนาราศีสิงห์
ค่ะ
ต่อจากนี้ท่านจะนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน
ค่ะ
นะคะ เรียกว่ามฤตยูเนี่ยเดินหนึ่งราศีใช้เวลา เจ็ด ปีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนับจากตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม
ค่ะ
ในเรื่องงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
แน่นอน
แน่นอนนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกจากงานก็จริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่งานจะมีการขยับขยายนะคะ
ค่ะ
หลากหลายสายทางมากขึ้น
ค่ะ
อะไรที่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำ
ค่ะ
อะไรที่ไม่เคยได้ไปนะคะก็ได้เดินทางไปนะคะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงาน
ก็ได้ไป ค่ะ ค่ะ
นะคะ บางท่านอาจจะมีการขยับขยายในการทำช่องทางทาง YouTube ทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าบางท่านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ
เออ
บางท่านเนี่ยผันตัวเองมาเป็นนักโหราศาสตร์
ค่ะ
นะคะ เรียกว่าเต็มตัว
เออ
นะคะ เรียกว่ามฤตยูให้ผลดีกับคนลัคนาราศีสิงห์ในภพงานอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะคะ แต่ในเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับดาวแห่งภัยอาเพศ
ค่ะ
นะคะ ก็มีค่ะอาจารย์ เพราะว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์
ค่ะ
นะคะ ท่านที่คิดอยากจะทำอะไรเดิมๆเนี่ยเรียกว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เนื่องจากพระมฤตยูเนี่ยไม่ชอบสิ่งเก่า
ค่ะ
นะคะ เขาเรียกว่าต้องล้างปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้งานของเราเนี่ยแปลกออกไปแล้วจะดี
เออ
นะคะ
เรียกว่าเกี่ยวกับวิวัฒนาการสิ่งใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
เอ่อ เกี่ยวกับเทค เทคโนโลยีสิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
เกี่ยวกับ อ่า ระบบออนไลน์แบบนี้จะเรียกว่าจะ
ใช่ค่ะ
ถูกโฉลกกันมาก
ถูกโฉลกนะคะ
เออ แล้วก็จะเรียกว่าได้รับเงินรับทองนะคะ
ได้รับเงินรับทอง แล้วก็เรียกว่า
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
อ่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น บางท่านเนี่ยไปทำเกี่ยวกับเครื่องมือนวัตกรรมเคมีภัณฑ์
อ่า อ่า
ต่างๆเหล่านี้ก็ดีนะคะ
อ่า เอ่อ เรียกว่าถูกโฉลก
ถูกโฉลก
เอ่อ ถูกโฉลกของความหมายของดาวนะคะ เนื่องจากดาวพระมฤตยูเนี่ยชอบสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
จะเกิดเกี่ยวกับการงานที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่ไม่เคยทำมาก่อน
ไม่คาดฝันใช่ค่ะจุดไม่ดีก็คืออาจจะเครียดในเรื่องการปรับตัว
เอ่อหรือว่าทำมาแล้ว ค่ะ อ่า
นะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งภัยอาเพศ บางท่านโดนออกจากงาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ก็ได้งานแบบไม่คาดคิด ได้งานใหม่ๆแบบไม่คาดคิด ได้ทำอะไรใหม่ๆ
เออ
บางครั้งเนี่ยจุดเปลี่ยนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ย
ค่ะ ค่ะเออ
พัฒนาขึ้น
เรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาส
นะคะ วิกฤตเป็นโอกาสบาง
ค่ะ
บางท่าน บางท่านที่เครียดจะต้องโดนออกจากงานแต่หารู้ไหมว่าเมื่อท่านออกมาทำอะไรใหม่ๆเองแล้วดีกว่า
ค่ะ ค่ะ เออ
นะคะ
ดีกว่าเยอะเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็นี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูนะคะ อาจารย์เราไปต่อที่ดาวพระเกต
ค่ะ
พระเกตน่าสนใจมาก อาจารย์ตอนนี้เล็งลัคนาเกิด
ใช่ค่ะ
พระเกตเกี่ยวกับ เอ่อ เรียกว่าพระเกตเนี่ยเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เกี่ยวกับ เอ่อ โบราณวัตถุเกี่ยวกับสถาน
อา
ที่ศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับโบราณสถานต่างๆเนี่ยเออ
ของแปลกๆของเก่าของโบราณก็ได้นะคะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ตอนนี้มีดาวเกตมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ อ่า อยู่ปัตตานีนะคะ
ค่ะ
ก็วุ่นวายในเรื่องคู่ค้าคู่ส่วนคู่ร่วมงานช่วงนี้เป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ พระเกศอยู่ปัตตานีนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ บางท่านเนี่ยในช่วงนี้ก็มีเรื่องความรักเข้ามา อาจจะมีคนแปลกๆนะคะ
ค่ะ
เข้ามาชอบพอท่านนะคะ
ค่ะ
เอ่อ บาง เอ่อ พระเกศเนี่ยยังหมายถึงต่างประเทศก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีคนที่สูงอายุหรือเป็นคนต่างประเทศเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้
อ่า ค่ะ
นะคะ หรือช่วงนี้ท่านได้มีโอกาสที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ของที่เป็นเขาเรียกว่า
วัตถุมงคล
เอ่อ วัตถุมงคลนะคะ
อ่า
ในช่วงนี้นะคะ ดีนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ อ่า เนื่องจากพระเกศเนี่ยก็เรียกว่าเป็นดาวดาวอะไรวินดาวอากาศดาววิญญาณธาตุอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนห่างของดาวพระราหูดาวองค์นี้เมื่อไปสถิตอยู่ที่ไหนนะคะตรงนั้นก็จะมีการเรียกว่าอ่าปั่นป่วนเกิดขึ้น
วิญญาณธาตุนะคะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคู่นี่แหละอาจารย์
คู่นี่แหละ เพราะว่าดาวพระเกศเนี่ยมีพลังในราศีกุมนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นอุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอ่อวุ่นวายเรื่องคู่ตอนนี้
มีพลังมากวุ่นวาย นะคะ ใช่ค่ะ
มีแบบมาให้เลือกเยอะ
มีทั้งคนต่างชาติต่างถิ่น
อ่า
อ่า มีทั้งคนแปลกๆ มีทั้งคนอายุมาก
อ่า
นะคะ
นี่แต่ลักษณะแปลกๆแน่เลยเพราะดาวพระเกศนะคะแล้วก็คนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาเนี่ยตอนนี้มาเกี่ยวข้องกับท่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านเลือกพิจารณาแล้วกันว่าจะเอาแบบไหนนะคะแล้วมาแน่นอนมาเยอะด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็ช่วงนี้ท่านจะฝันแม่นเรียกว่าฝันแม่น
ใช่ค่ะ
เออเนื่องจากเกตมะเร็งเนี่ยฝันแม่นแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนสักแห่งหนึ่งตอนนี้นะคะไปก็จะเป็นผลดีนะคะเนื่องจากถูกจรวกดาวพระเกศมะเร็งนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์เราไปต่อดาวอีกองค์เลยค่ะดาวพระอังคาร
ค่ะ
กล้าแข็งขยันให้ทายพระอังคารพระอังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุภพที่สี่แล้วก็เจ้าเรือนสุภะตอนนี้โคจรเป็นเกษตรอาจารย์
ค่ะ
ก็เรียกว่าเข้มแข็งเหมือนกัน
เข้มแข็งนะคะ
เออจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ก่อนหน้านี้พระอังคารตกภพมรณะ
ค่ะ
ท่านอาจจะต้องเสียเงินซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ
ค่ะ
หรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วย
ค่ะ
แต่เมื่อพระอังคารย้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
เริ่มดีขึ้นนะคะ เรียกว่าค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าเดินข้ามผ่านนวางขาดมาหมาดๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือบ้านรถที่เคยต้องซ่อมแซมก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าประสบความสำเร็จท่านที่คิดจะดูเอ่อเลือกซื้อบ้านใหม่
ค่ะ
เปิดร้านใหม่ในช่วงนี้ก็ถือว่าให้คุณเพราะว่าพันธุไปสุภะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็สุภะเป็นเกษตร
ค่ะ
นะคะ เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังอังคารอยู่กับราหูและมฤตยูเนี่ยให้ระวังในเรื่องฟืนไฟเป็นพิเศษด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้อาจจะใจร้อนด้วยวู่วาม
ใช่ค่ะ
ห้ามวู่วามนะคะต้องมีสตินะคะไม่ใจร้อนไม่วู่วามเนื่องจากดาวพระอังคารเมื่อสถิตอยู่ตรงราศีเมษซึ่งเป็นดาวพระอังคารเป็นราศีธาตุลมสถิตอยู่ในราศีธาตุไฟจะใจร้อนวู่วาม
วู่วามกับคนภายในบ้านต้องระวังนะคะ
เออแล้วก็ เออ ตัดสินใจเร็ว
ใช่ค่ะ
คิดเร็วทำเร็วนะคะเพราะฉะนั้นให้เรียกว่าลด
ค่ะ
ลด limit ลงนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะจะดีนะคะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระอังคารนะคะ เราไปตอนที่ดาวพระศุกร์เลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสัจจะภพที่สาม แล้วก็ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพที่สิบ เรียกว่ากัมมะ
ดีมาก
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ ดีมากๆ
ค่ะ
เป็นเกษตรด้วย
ดีมาก ใช่ค่ะ เนื่องจากนะคะ พระศุกร์อยู่ที่ภพที่สิบของคนลัคนาราศีสิงห์เรียกว่าได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์
ค่ะ
นะ ดีในเรื่องงานนะคะ ปัสสาวะอุดมเกณฑ์เนี่ยมีมาตรฐานเป็นเกษตรนะคะ แล้วก็เป็นดาวสุภเคราะห์ด้วยนะคะท่านที่นะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ตกงานนะคะ ท่าน เอ่อ สมัครงานแล้วได้งานอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าพฤหัสจะตกมรณะ ท่านอาจจะได้เจ้านายที่เป็นคนต่างประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ เอ่อ กัมมะเป็นเกษตรนะคะ แล้วได้อุดมเกณฑ์นี้ได้งานที่ดีนะคะ
ค่ะ
ประกอบกับดาวพระพุธการเจรจาอยู่ลาภะเป็นเกษตรเช่นกันนะคะ ดาวประจำตัวเป็นราชาโชค
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้สิงห์ในเรื่องงานดีมากๆนะคะ
ค่ะ
สหัสชะนะคะ คนติดต่อนะคะเพื่อนฝูงนะคะคนในสังคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นำพางานแล้วก็รับผลรายได้มาให้ในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ดีถึงเมื่อไหร่นะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพระศุกร์จะอยู่ภพลาภะก็ยังดีต่อเนื่องไปอีก
ค่ะ
หนึ่งเดือน
อืม
นะคะ
เรียกว่าการงานโดดเด่น
การงานรุ่งนะคะโชคลาภเข้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
การเจรจาการขายดีนะคะอาจจะมี
อ่า
เอ่อ พร่องตรงดาวพฤหัสเป็นมรณะ คือท่านต้องช่วยเหลือตัวเองมากหน่อยนะเรียกว่าเจ้านายผู้ใหญ่คนที่อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
หรือว่าผู้สนับสนุนอาจจะช่วยอะไรท่านไม่ได้มาก
เออ
นะคะ คือท่านต้องทำมากหน่อย
ค่ะ
แล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์นะคะอาจารย์
ค่ะ
เราไปตอนที่ดาวพระจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวรายวัน
ค่ะ
แต่ก็ดาวนี้หมายถึงจิตใจอารมณ์ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ
ดาวพระจันทร์ที่เป็นเจ้าเรือนวินาศ
ช่วงนี้
ตอนนี้โคจรเป็นวินาศอาจารย์
อ่า ช่วงนี้จิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะ มีความหวั่นวิตกนะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากจันทร์อยู่วินาศลัคนา แล้วก็ยังเล็งกับพระเสาร์ด้วยนะคะ รอพระจันทร์ย้ายนะคะ ก็อีกนิดเดียวแล้วนะคะ ขณะนี้เนี่ย ยี่สิบเก้า องศา สิบสี่ ดิจานะคะ
ค่ะ
จันทร์ทับลัคนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะได้ลาภผลได้ของกินแบบไม่คาดคิดนะคะอาจารย์
อ่า ค่ะ เออตอนนี้ก็อาจจะจิตใจหดหู่นิดนึง
ใช่ค่ะ
เนื่องจากคิดมากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม
ใช
นะคะ เดี๋ยวสักพักนึงอีกสองวันหลังจากนี้ก็สดชื่นแจ่มใสนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาค่ะ
่ สดชื่นแล้วนะคะ ค่ะ
อาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะ ดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ขอกราบขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสนภูมิและทีมงานทุกๆท่านนะคะ และก็ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดรพินโยปุเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้ ขอกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่เงินทองไหลมาเทมาเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้า วันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ